โรปหรือที่เราเข้าใจกันว่ามันเป็นค่ายรถหรูหราทั้งหลายทั้งแหล่นะครับเดี๋ยวนี้นะเขาก็ปรับเปลี่ยนเขาเรียกอะไรบุคลิกภาพตัวเองไปพอสมควรนะปรับลายรถยนต์ให้มัน บางรุ่นก็ออกมาแนวซิ่งๆเอาใจวัยรุ่นเพิ่มลายการผลิตให้รถจะเป็นรถไซส์เล็กลงมานะครับระดับล้านต้นๆเพื่อมาต่อกร ในการแข่งขันกับค่ายรถญี่ปุ่นได้นะฮะก็ฐานเขาก็ยังคงระดับคลาสเขาก็ยังวางตำแหน่งเอาไว้แบบสูงๆอยู่แต่ก็เรียกว่าจับต้องได้ง่ายขึ้นนะ คือปรับกันหมดทั้งเบนซ์ทั้งวอลโว่ทั้ง BMW Audi หรือ Volkswagen นะพวกนี้นี่ เขาจะเพิ่มลายการผลิตมีทั้งรถเล็กรถกลางรถใหญ่แล้วก็งานดีไซน์การ ออกแบบ <coughs> รถยนต์ก็เรียกว่าเอาใจ วัยรุ่นตามเทรนด์มากขึ้นนะครับไม่ได้ยึดเขาเรียกอะไรไม่ได้ยึดแนวคิดขององค์กรเป็นหลักละ เขาเรียกทำ marketing เอา แนวความชอบของตลาดนะยุคนั้นเด็กวัยรุ่นยุคนี้ชอบรถที่มีรูปทรง แบบนี้ก็มาปรับให้มันแบบเข้ากับ ความต้องการนะครับ นี่นึกภาพออกนะเพราะว่าถ้าเอาแนวความคิดขององค์กรเป็นหลักบางทีเขามีคำจำกัดการว่ารถหรูเขาต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนยากไงมันเหมือน องค์กรโบราณโบราณนะ แนวคิด ที่ รับฟังเหตุผล อย่างเดียวนะมันไม่เปิดกว้างตลาดมันไม่แมสนะครับพอมันมา อยู่ในรูปแบบธุรกิจแบบใหม่ มันเอาความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักทำ research ทำวิจัยแบบสอบถามทำ research marketing แล้วมาดูในเรื่องของศักยภาพองค์กรมันก็จะได้งานดีไซน์ที่ถูกใจผู้บริโภคมากขึ้น จะสังเกตได้ว่ารถเดี๋ยวนี้นะไอ้รถกลุ่มที่เราเรียกว่ารถหรูไม่ว่าจะเป็น Volvo BM Mercedes Benz Audi Volkswagen หรืออะไรหลายๆแบรนด์นะครับที่ ทั้งเมืองไทยและเมืองนอกก็จะเห็นว่าเขา ปรับกลยุทธ์ปรับภาพลักษณ์ออกไปได้ ชัดเจนมากขึ้นนะเป็นเรียกว่าแต่วัสดุก็ยังเป็นเกรดพรีเมียมนะฮะสร้างจุดแตกต่าง ได้ ดีเลยนะครับเพราะงั้นก็อยู่ที่ความชอบแล้วก็ศักยภาพของ คนซื้อแล้วว่าพร้อมขนาดไหนถ้าพร้อมก็จัดไปนะครับ